เหรอ ทุกคนน่ารักไหม
สวัสดีเพื่อน กูอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมเพราะกูเกิดฝั่งนี้แล้ว
เพื่อน ได้เพื่อน
มึงไปฝั่งนู้นเลย
ไปจัดการฝั่งนู้นให้ โอ้โหเครื่องเป็นล้าน เอาตัวไหนดีเพื่อนกูเจอสองตัวละ
ทันเลยทันเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนวางแถบแล้วกูเดินเร็วเพื่อน
อย่าอะไรอะไรอะไรกูโหดมาก กวางจุกเด็กบ้านใหญ่ให้
โอ๊ย เพื่อนวางแถบเยอะๆเพื่อนกูจะเดินเร็ว กูเดินเต่ามากเลยเพื่อน
หรือมึงอยู่ไกลไปแล้ว
อยู่ไหน
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ต้องอยู่ในยามไหม
อ๋อ
กูวางรอบเซฟให้นะ
ได้ ถ้ากูมองไม่เห็นแถบมึงด้วย
อ้าว
สวยเพื่อน
เนี่ย <coughs>
เฮ้ยคอมโบอะ
อันไหนที่มึงปาได้ก็ไม่วางนะ
เฮ้ยปั่นกันไวจังอะ
มาเดินด้วยกันสี่ตัวแล้วนะ
สามเลยเหรอ เฮ้ยตรงนู้นมันดงอะไรกันวะนะ
อืม
กูจัดการให้ตัวเนี้ย
มาเดี๋ยวกูมึงซัดเลย กวางแถบอ่ะ
กูวิ่งแล้วนั้น
<coughs>
อ๋อเฮียกูรู้ว่าคน ไม่มีใครมาช่วยอีนี่เหรอ ทืบก่อนนะ มึงเซอร์มันย้ายที่ด้วยเหรอ
เจออะไรเจอที่นอนเหรอ
ถ้าเรามา ไม่ถ้าเรามาใกล้เกินไปมันย้าย
อ๋อเหมือนจะใช่นะเพราะว่านะไม่รู้
กูเหยียบแถบมึงได้ปะเนี่ย ไม่กล้าเดินไปเหยียบเลย
ลองดูดิ ลองดู
โซนนี้เครื่องหมดแล้วอะ
โซนแถบกลัวอันนี้เยอะเลย ไอเอาอะไรมา
ฮะ
มันเหยียบแถบมึงไม่เห็นใช่ไหม แย่
อ้าวแต่กูปาโดน <chuckles> มันแกะแถบออกพอดีแล้วกูก็ปา
อ่า สวยส่งเลย
เหยียบเหยียบเหยียบ อ้าวได้กูไปตามเหยียบให้ เฮ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเอาเรื่องเลย
เฮ้ยเกือบโดนตีน
มาดูฝั่งน้องค่ะ
เฮ้ยคอมโบแท็บกระต่ายวะต้าใหม่
อืม
แล้วกูเจออีกคนข้างหน้า
เราไปดูเครื่องฝั่งโน้นมา
ไปไหนวะ
มีคนลงโฟ
อ๋อมันวิ่งยาวเลยวะ ตรงนี้3-4 คน มึงไอตัวหนึ่งกำลังจะเดินไปหามึงอะสวนเพื่อน
<laughs> พลังเรา
ไอตัวอื่นขวานกูหมดพอดี
อย่างนี้
เฮ้ย เกือบโดนตัวนู้น อุ้ยตรงนี้สองไม้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรมึงปาได้ไงไอ้ตรงนั้นอะ รู้ว่ามึงปาได้ ทับกูทับกูเอง
ไอ้คอมโบอะ ของแท้
ของแท้ของแท้
ตรงนี้สองคนวะเพื่อน กูเหยียบละ เริ่มตายกันทีละคนสองคนแล้วอะ
เออลงบ้านใหญ่สองคน
แป๊บนึงเก็บขวาน
แถวกูสองตัว
จัดการให้เพื่อน กูทืบเครื่องนะ หาล่าแบบ
ใช่ เอารอบใหญ่นี่หว่า
มึงรู้ป่ะ <laughs> มันติดแถบมึงแบบ
อืม
โอ๊ย
กูเองกูเอง เอาคนไม่เจ็บได้นะ
อันนี้กูเอาคนไม่เจ็บอยู่ อุ๊ย มึงอะไรอะ หายากจัง ตายกูเหยียบได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย เดี๋ยวมันน่าจะไปช่วยอีกคน เดี๋ยวคนแขวนแล้วก็ไอ้สองตัว แต่มันอาจจะปล่อยตายก็ได้ไม่เป็นไร
น่าจะปล่อยตายวะ
<coughs> อืม ก็เกินละ ตัวกวนหนึ่งกูเทิบแล้วกัน
ตรงกวนหนึ่ง
เดี๋ยวอันหนึ่งมึง
มึงมีแถบพอไปเซตหน้าประตูปะ
กูเหยียบหมดแล้วอ่ะมี ประตูตะกูกูวางนะ
กูเจอคนหนึ่ง
อ๋อประตูสามประตูอ่ะเพื่อน
มันวิ่งไปประตูมึงคนหนึ่ง ไหนวะ ล้มหนึ่ง
เหยียบเลย
กูดูสองประตูนี่อยู่มั้ง
ไม่กูจะวางแถบละเดี๋ยวเหยียบเลยเหยียบเลย
เหลืออีกประตูหนึ่งตรงกูเนี่ย
เออ
มึงคุมสองประตูนู้นก็ได้กูคุมประตูนี้
เออ มึงยืนอยู่หน้าประตูนั้นเลยก็ได้นะเอ๊ะต้องกู แล้วต้องก
ไปกูอูยากไปด้วย
มามามา
ขอแบบ combo two tap ได้ปะล่ะ เอ้ยกูเห็นละ
มามามา
I see that I see that
มามามาปามาปามา
อ้าวมันมอบอ่ะ
ปามาปามาปามาเร็ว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 
เฮ้ย เอามึงเหรอ
ติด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 ตู้ติดตู้
ตรงไหนอ่ะ
ปาเร็วเร็ว
เอ้ยมันหลบกู
ปาเร็วปาเร็วปาเร็ว
มันหลบกู
เฮ้ย
มันหลบกูอ่ะ
เอาให้โดน เอาให้โดนเอาให้โดน มึงจะปล่อยมันหรือเปล่า
กูเหยียบแถบมึงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ลองเหยียบดิ
แล้วแต่มึงเลยมึงอยากปล่อยมันหรือเปล่า
มัวแต่ฮิวไม่ออกไม่ได้นะเอา มัวแต่ฮิวออกไม่ได้นะ
กูดูโคตรเร็ว ตีกับกูปะล่ะ
ตีกูปะล่ะ
ตีกับกูปะล่ะ
เอาปะล่ะ
โอ้ยตัวมันดูดกันปะเนี่ย
เอาอ่ะมันออกไม่ทัน
ตีอ้าว อ้าว <laughs> ทำไมมันออกไม่ทันวะประตูมันเปิดนานนะ
ไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้เหลือเวลาตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
มันฮิวตัวเองอยู่อะดิ